อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วันนี้มาพบกับรายการวันละเพาะแพะในช่วงของสาระ
วันละเพาะแพะ
เร็ว
เร็วนะครับกับผมนภยาโกเลสครับ
ผมอากิระสีดำ
ผมอากิระสีเอ้ย
มันมึนหน่อย
เดี๋ยว
ผมซันเดอร์โลอาร์ติส
ผมอากิระสีดำครับ
วันนี้มาในหัวข้ออะไรครับวันนี้
ผู้หญิง
จำนวนผู้หญิงสูบบุหรี่ในไทยเนี่ยคิดว่า
อ๋อ
มีไหม
อ่า
ว่า
มีไหมมีเท่าไหร่แล้วคนคิดยังไงกับผู้หญิงที่สูบบุหรี่
อ่า อ่าประมาณนั้น
อ่าวันนี้คุณ สันเดโลอาร์ติสจะมาเล่าให้ฟัง
การสูบบุหรี่ในสมัยนี้เป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วใช่ไหม
เพราะว่ามันเพราะความนิยมเพราะอะไรที่เราเคยบอกไป
ใช่ การสูบบุหรี่นี่ไม่ใช่เรื่องที่ผิดแต่ว่าไปผู้หญิงที่สูบบุหรี่นะไม่ใช่เป็นเรื่องที่ผิดที
อ่า
แต่มันแค่จะไม่เหมาะสมกับอ่าคนบางกลุ่มไม่เหมาะสม
มันเป็นเพราะอะไรมันยังไงมันเราให้ฟังสิคุณกิติ
มันเป็นเพราะว่าบุหรี่เนี่ยบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมัน นิยมในกลุ่มผู้หญิงอย่างมาก
มันหอม
มันเป็น
มัน
ด้วยเออ
อืม
หอมแล้วก็มันดูดได้ง่ายผู้หญิงก็เลยชอบ
ใช่ ชอบ
จากที่อ่าไอ้บุหรี่มวนเนี่ยมันเป็นบุหรี่ที่อ่ามีกลิ่นแรงเหม็น
มันเหม็น อ่ามันก็เลยน้อย
แล้วก็ดูดยากด้วยผู้หญิงก็ไม่ค่อยอ่าไม่ค่อยดูดแต่บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยผู้หญิงมักจะดูด
มันก็เลย อ่า
ดูง่าย
เพราะ อ่าดูดง่ายเพราะแล้วก็มีกลิ่นหอม
แต่ แต่บุหรี่มวนผู้หญิงก็ดูดก็มีนะ
มันก็มีแต่
เป็นส่วนน้อยไป
ส่วนน้อยไปหนึ่งก็คือที่ผู้หญิงอ่าที่ดูดไฟฟ้าอ่าดูดบุหรี่ไฟฟ้าก็คือดูดได้ง่ายสองก็คือมีกลิ่นที่
ไม่ติดตัว
ไม่ติดตัวและมีกลิ่นหอมสามก็คือไม่ต้องซื้อบ่อยๆอันนี้ก็พูดแล้วใน อี พีก่อนอ่า
พูดแล้วว่ามัน ซื้อทีเดียวว่าสูบได้ยาวเลย
ใช่ใช่
เออใช่
อืม
กลุ่มอายุผู้หญิงที่สูบบุหรี่เนี่ยจะมีกลุ่มตั้งแต่ประมาณสิบสามปีถึงยี่สิบสี่ปี
การเป็นโรค
ท้ายก็โยงเข้ามาที่อยู่ที่ตัวเองอยู่ดีว่าจะเลือกที่ปฏิบัติยังไง
ใช่ อืม
นะครับอย่าจะไปตามตามคนนู้นคนนี้ว่าจะทำที่ตัวเองมันจะไปที่ถูกต้อง
อืม เออ
มันก็อยู่ที่ตัวเองหมดใช่
เออ
ใช่
นั่นแหละแล้วก็จำนวนคนสูบบุหรี่ในผู้หญิงในไทยเนี่ยแบบคิดร้อยละประมาณแบบประมาณสามแสนกว่าคนสามแสนเก้าหมื่นกว่าคน
ใช่ เพราะว่า อืม อืมโอ้เยอะมากเยอะมาก
อันนี้อ้างอิงจากข้อมูลจากปีสองพันห้าร้อยหกสิบ
เยอะมาก
โอ
ก็
อืม้
ไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่เอง
อืม
ก็ถือว่าเยอะนะคนสูบบุหรี่นี่คุณคิดว่ายังไงผู้หญิงสูบบุหรี่นี่เป็นเป็นเรื่องยังไง
เยอะมากเยอะมาก ผมคิดว่ามันอ่ามันจะถ้าจะบอกว่ามันเป็นสิทธิมันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะนะแต่ว่าถ้า
อืมอืม
มันก็ดูไม่เหมาะจะเพศไหนมันก็
ไม่เหมาะสม
ไม่เหมาะสมแต่ว่ามันก็อยู่ที่ที่ตัวเขาเลือกนะว่าจะปฏิบัติยังไงมันก็มีบางกรณีที่มันไม่ได้นะมันก็ห้ามสูบก็คือช่วงที่เขาตั้งครรภ์อะไรอย่างนี้
ทุกเพศ อืม อืม
อ่
อ่ะ
ว่าสูบ
า
เพราะมันมีผลต่อลูกทารก
มีผลต่อลูกในครรภ์
อ่า
ในครรภ์
นะครับอืม
ไอ้ข้อเสียของการสูบบุหรี่ว่าสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยคือเท่าที่ผมไป research ผมไปดูทวิตเตอร์ผมก็เห็นแบบพวกแบบคือคนไม่ได้สูบเนี่ยเขาก็มีผลมากกว่าคนสูบ
ได้รับผลกระทบไปด้วย
เออ
ควันนะโดนควันนะ
เขาเรียกว่าโดนพิษจากบุหรี่มือสองอันนี้เป็นคำที่เขาพูด
คือละ อ่าใช่เขาที่เขาพูดคือพิษบุหรี่มือสอง
ไปจากบุหรี่มือสอง
ครับคุณคิดว่าไงผู้ผู้หญิงสูบบุหรี่คุณมีภรรยาคุณรู้ว่าภรรยาคุณสูบบุหรี่คุณจะมีคำแนะนำยังไงให้เขา
อืม
ผมผมก็จะขอ
ขอเลิก
ขอดูดด้วย
มาตลอด
เลิกดิ
เลิก
เออ
เออไม่ถ้า
อ๋อขอขอเลิกไปถึงเลิกแบบ
เลิกขาดอย่านะ
แยก
ไม่ไม่ไม่พูดแค่คำหนึ่งถ้าคุณรักผมคุณเลิกซะ
อืม
ความรัก
ท้ายก็ไปตลอด
ใช่สุดท้ายก็แบบทำไมไป
ถ้ามีข้อมูลอะไรผิดพลาดไปก็
เร็วหรือไม่เร็วผิดพลาดไป ขออภัยมาณที่นี้ด้วย
เอาไปในที่นี้ด้วย
ก็สำหรับวันนี้วันละเพาะแพะ อี พี นี้ก็ ม้าย่อมแพ้ลา
เพราะว่า
นูเอลนอน
อืม หมาก็เลยดูนูเอลลาก็เลย
อืม
อ่า
ไปก่อน
อ่
ใช่
โอเค
า
มีอะไรมาเนี่ย
ลาไปก่อนครับผม